สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอแนะนำขนมปะการันเจนะคะ ซึ่งชื่อขนมปะการันเจก็เป็นภาษาพื้นถิ่นของชุมชนชาวเขมรนะคะ แต่ถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าขนมดอกลำเจียกค่ะ ซึ่งส่วนผสมก็จะมีพวก ข้าวเหนียว ก็คลุกเคล้ากับหัวกะทิสด ซึ่งสีม่วงมาจากดอกอัญชัน สีเขียวมาจากน้ำใบเตยค่ะ ก็นวดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ส่วนไส้ของขนมดอกลำเจียกนี่นะคะ ก็มาจาก ไส้มะพร้าวอ่อนค่ะคั่วน้ำตาล แล้วก็มาทำอย่างนี้เลยค่ะ ก็ส่วนผสมมีแค่นี้แหละค่ะ ก็ถ้าขายก็3 ชิ้น 20ค่ะ สนใจติดต่อได้ค่ะ ที่ชุมชนบ้านเทนมีตำบลเทนมีค่ะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ค่ะ ก็เป็นของดีประจำ หมู่บ้านเทนมีค่ะ ออกงานบ่อยค่ะ จ้ะซึ่งบ้านเทนมีเป็นมีบ้านโฮมสเตย์อยู่ด้วยค่ะ เป็นชุมชนท่องเที่ยว การท่องเที่ยวโดยชุมชนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ อยู่ ตำบลเทนมีค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งติดต่อได้จาก มันเป็นโครงการของUCT ตำบลเทนมีค่ะ ติดต่อได้ทางดรศิวัติดากับผู้ใหญ่พาวค่ะ ค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้นำการท่องเที่ยวโฮมสเตย์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับจ้ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ